ณ วัดราชปักษี ตำบลโพสะ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ภายในงานได้มีคณะศรัทธาสาธุชนในพื้นที่ พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมนำกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย มาร่วมถวายค่ะ ภายในงานหลังจากได้ร่วมอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ได้รับความเมตตาจากพระครูสถิตวรธรรม เจ้าคณะตำบลบางแก้ว เจ้าอาวาสวัดราชปักษี เป็นประธานสงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตรดร.สุชาดาทองมาลัยและคณะ เป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอัปโลกกฐิน นอกจากนี้ยังมีคณะเจ้าภาพอีกหลายคณะ พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก อย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งปัจจัยกฐินในปีนี้ ทางวัดราชปักษีจะนำมาบูรณะสร้างวิหารหลวงพ่อพระรอดวชิรโมลี สร้างห้องน้ำห้องสุขาพระภิกษุสงฆ์รวมถึงสาธุชนและเสนาสนะต่างๆภายในวัด รวมถึงสนับสนุนโครงการต่างๆทางพระพุทธศาสนา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ ส่วนที่วัดประชาวาสอัมพวันจังหวัดปราจีนบุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นโครงการที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย จัดขึ้นเพื่อน้อมบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยผู้แทนคณะศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรกฐิน และจัตุปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติในบุญด้วยกันทุกท่านค่ะ นับว่าเป็นภาพอันงดงามที่เราได้เห็นถึงความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ที่จะนำพาพระพุทธศาสนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ นอกจากนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดอนุภาสกฤษดาราม หรือวัดเกตโฮ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐิน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน ทั้งยังน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งภาพงานบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้ เชื่อมั่นว่ายังคงอยู่ในความทรงจำของผู้มีบุญทุกท่าน เพราะเป็นมหากาลทานที่ทุกท่านต่างรอคอยมาแรมปี อีกทั้งยังได้ถวายทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริงค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ